ให้กำลังใจคนศรีสะเกษกันหน่อยนะฮะงานโอท็อปศรีสะเกษ at กทมครั้งที่ 2 นะฮะ จัดที่ JJ Mall จตุจักรตลาดนัดติดแอร์ตรง JJ Mall โดยผู้ราชการจังหวัดศรีสะเกษคุณสมศักดิ์สุวรรณสุจริตกราบขออภัยท่านผู้ว่านะฮะผมลืมไปเองฮะ นัดหมายกันที่กรุงเทพเราดันมาอยู่พิจิตร ก็จัดงานตั้งแต่วันนี้ถึง 4 กันยายนนะฮะที่ JJ Mall ที่จตุจักร วัตถุประสงค์เนี่ยนะฮะก็ชัดเจนแล้วครับว่าต้องการจะแสดงผลงาน 5 ดาวของศรีสะเกษ ทั้งเอามาโชว์เอามาจำหน่ายให้คนกรุงเทพได้เห็นนะฮะที่ JJ Mall บางส่วนเอามาในห้องส่งด้วย นี่
อืม
เดี๋ยวจะจับภาพให้ดูผมมองมอนิเตอร์ไม่ค่อยชัด
อ๋อนั่นไงคะ
จับภาพอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ยกตัวอย่างก็ได้ ข้าวกล้องงอกหอมมะลิเกษตรอินทรีย์ที่ว่ากันว่าดีที่สุดตอนนี้
นั่นก็อยู่ด้วยเนี่ยนะคะ มีกระเทียมพริกหอมแดงของศรีสะเกษปลอดสารพิษ ขึ้นชื่อว่าสุดยอดไม่มีที่ใดเทียบได้
ไก่ย่างไม้มาดันใช้
มีไก่ย่างไม้มะดัน ใช้ไก่สามสายเลือด รสชาตินี่เขาบอกว่าหวานอมเปรี้ยวนิดๆจากรสชาติของไม้มะดันเนี่ยค่ะ อร่อยแล้วก็หอมที่สุดสุดต้นตำรับเฉพาะที่ศรีสะเกษมีกระเทียมโทนดองน้ำผึ้ง
สูตรศรีสะเกษเลย
มีขนมดอกลำดวน
อันนี้สำคัญ
ค่ะ
เขาบอกว่าขนมดอกลำดวนเนี่ยใช้ในงานแต่งงานสมัยก่อนความหมายคือชื่อเสียงกระจรกระจายไปทั่ว แล้วก็มีความหมายเรื่องการสร้างความงดงามให้กับชีวิต ลำดวนเนี่ยเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดด้วยนะฮะ มีพินโปร่งที่
ทำจากไม้ขนุนฝังมุกลายไทยเป็นโอท็อปสี่ดาวของศรีสะเกษนะคะ มีผ้าไหมทอมือ
พวกกลุ่มผ้าทอนี่เยอะ
น้ำผึ้งแท้ 100%ธูปหอมสมุนไพรเป็นต้นค่ะ
นี่ฮะ งานวันนี้เนี่ยนะฮะ2 กันยายนจะเป็นวันเจรจาธุรกิจ เห็นข่าวอย่างนี้แล้วดีใจเพราะอะไรรู้ไหม
ค่ะ
คือมันไม่จำเป็นต้องเป็นสินค้าแบบอุตสาหกรรมใหญ่โตมาเจรจาธุรกิจกันแล้ว คนจังหวัดจังหวัดหนึ่งร่วมมือร่วมใจกันทุกภาคส่วนแล้วเราเอาของดีของจังหวัด มาเปิดเจรจาธุรกิจ อ่ะคุณอยากได้สินค้าแบบไหนสั่งซื้ออ่ะคุณอยากให้ปรับปรุงตรงไหน
อ่า
ลูกค้าต้องการยังไง ข่าวอย่างนี้เนี่ยดีฮะ
ใช่ค่ะ
นะวันนี้เจรจาธุรกิจนะครับท่านผู้ชมมาไปติดต่อธุรกิจการค้าโดยตรงกับผู้ผลิตเลย ร้านไหนสนใจก็ไปดูได้นะฮะที่ JJ Mall จตุจักร ส่วนวันต่อๆไปก็จะมีกิจกรรมเป็นต้นว่าสาธิตการใช้ผลิตภัณฑ์จากศรีสะเกษเอามาทำโน่นทำนี่ ในงานก็มีนาทีทองด้วยเหมือนกันเพื่อให้มันคึกคัก
อืม
ท่านที่สนใจนะฮะไปชมกันฟรีเลย แล้วก็มีหนังสือแนะนำรายละเอียดของศรีสะเกษทั้งหมดด้วยเนี่ยนะฮะ เสียดายอ่ะ
เราไม่ได้อยู่ตรงนั้นใช่ไหมคะ ไม่งั้นเราต้องได้ชิมแน่ๆไก่สามสายเลือดเป็นยังไงอยากรู้จัง
ไก่ย่างไม้มาดันใช้ไก่สามสายเลือดอ่ะ เย็นนี้กลับไป
<laughs> ยังอยู่หรือเปล่าคะ
เก็บไว้ให้ด้วยทีมงานที่อยู่ที่นั่น
ไก่ย่างไม้มาดัน
เก็บไว้ให้ด้วย บอกก่อน นะ
<laughs>